เชื่อไหมครับว่าที่นี่นครหลวงเวียงจันทน์ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่น้อยคนจะรู้จัก ยังคงบริสุทธิ์ ใหม่รู้จักกันน้อย ที่นี่อ่างน้ำซวง สนับสนุนรายการโดยลาวเทเลคอม เที่ยวสนุกชัดทุกการติดต่อด้วยลาวเทเลคอมทัวริสซิม มีให้เลือกมากมายตั้งแต่ สาม วันจนกระทั่งถึง หนึ่ง เดือน ลาวเทเลคอม เครือข่ายอันดับหนึ่งของสปปลาว ที่นี่อ่างน้ำซวง ที่ปิกนิก แคมปิ้ง กางเต็นท์ สุมหัวกันทำอาหาร ท่ามกลางธรรมชาติที่ยังไม่ได้แต่งเติม ที่อยู่ใกล้ๆเมือง แค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึง
ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างน้ำซวงนะฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆแล้วเป็นคนของนครหลวงเวียงจันทน์นะฮะที่เขาชอบมาเที่ยวกันนะ เพียงแค่ ห้าสิบ กิโลเท่านั้นเองอ่ะ น้อยคนนักที่จะรู้ครับนักท่องเที่ยวอย่างผมนี่ผมไม่รู้เลยนะ ผมอยู่ตรงนานนะผมไม่รู้เลยครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยครับ คล้ายๆอ่างน้ำงึมนะฮะแต่ว่าประมาณเล็กกว่าหน่อย และน้ำที่นี่มาจากภูพระนางนะครับ ซึ่งเป็นด้านหลังของภูพระนางครับ แล้วก็วิถีความเป็นอยู่ของคนที่สปปลาวเนี่ยเวลาเขาหยุดประมาณสักเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะ มาสนุกกันครับ แต่ละคนเตรียมข้าวของมามาปิกนิกกัน ใครอยากเอากุ้งมา ใครอยากเอากระดูกหมูมาปิ้งกัน แล้วก็เย็นๆที่นี่ก็จะมีปลาสดๆมาขายเป็นปลาสดๆแล้วเราก็มาปิ้งกินกันครับ ประมาณว่าถ้าใครว่างเนี่ยเขาจะชวนหมู่เพื่อนมาญาติสนิทกันมานะฮะแล้วมาร่วมสนุกกัน แล้ววันนี้เนี่ย ทางพี่เขานะ ผมก็เจอทางพี่เขานะฮะเขาจะชวนผมไปแล้วก็นั่งเรือไปชมว่าอ่างน้ำซวงเนี่ยใหญ่ขนาดไหนนะฮะแล้วก็ไปถึงขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวลองไปนั่งชมกันนะ สบายดีพี่ ซื้ออะไรกันครับเนี่ย ซื้ออะไร <laughs> คนนี้ซื้ออะไร ซื้อกึมนี่คนนี้ใจดีมากเลย เอาไก่บ้านมาให้สองตัวไก่ลาด สุดยอดมากๆ
จะน้อยจะน้อยแม่เอามาให้
<laughs> แม่เอามาให้ โอ้สบายดี
คนกำลังครัว
<laughs> และนี่
สิไปวะเออเข้ามา
พี่เขาจะพาไปชมอ่างน้ำซวง
ไปเที่ยว
น้ำนี่มาจากที่ไหนเนี่ย
ผู้แล้วยอดซวงผู้แล้ว
ภูยอดซวง
แม่นแหละ
อ๋อ โดยปะ
เอาตามเจ้าพาไปแล้วเจ้าหูยอด
<laughs> ที่นี่เรียกว่าอ่างน้ำซวงเปล่า
แม่นแม่นเป็นอ่างดินี่
อ่างน้ำซวงอยู่ในบ้านอะไรเมืองอะไรอ่ะ
บ้าน บ้านไม้คมขึ้นกับบ้านศรีวิไล
อ่า
ศรีวิไลเมืองนาไซทอง
อันเมืองนายไซทอง
แมน
อ๋อยังอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์
นครหลวงเวียงจันทน์
โอ้นี่นครหลวงเด้อ
อ๋อโอเค
ยังมีธรรมชาติมีความแบบแปลกใหม่
ธรรมชาติเยอะแยะ
นึกว่าไปไกลสิที่ไหนได้เพียงแค่สี่สิบห้าสิบกิโลเด้อสี่สิบห้าสิบหลักเอง
แมนแมนแมน ยังยังยังอยู่เขตนครหลวง
นครหลวงอยู่
เจ้า
โอ
เมืองตะเดนกับเมืองโพนโฮง
้ อ๋อ
เมืองโพนโฮงของแขวงเวียงจันทน์
ต่อไปเมืองบงโฮงแขวงเมืองจันทร์อ่าอยู่อยู่ใกล้กัน
แมน จากนี้ประมาณ หลักสี่สิบเจ็ด แมนเป็นชายแดน
โดยอ๋อ
ระหว่างเมืองโพนโฮงกับแขวง กับเมืองนาไซทอง
กับเมืองนาไซทองอ๋อ
นี่เขาทิมขยะนี่พวกอนามัยนี่โอ้พวกมากินที่สี่นั่น
นะ
จับดีๆเด้อลงน้ำเด้อ
โดย นี่แบบว่าคนที่นครหลวงเสาร์อาทิตย์เขาก็มากันนะมาปิกนิกกันมาตั้งแคมป์กันแต่ละคนก็ มาพักผ่อนรวมญาติกัน
แมนแมน
นะ
พบปะสังสรรค์บรรยากาศสดชื่น
อืม
ธรรมชาติ สวยๆเลย
โดย
อยู่จังหวัดใดของไทย
อยู่กรุงเทพครับ
กรุงเทพโอ้
นี่ทำรายการให้คนไทยรู้จักลาวมากยิ่งขึ้น
แมนแมนแมนดีที่สุดแหละให้ไทยลาวไทยลาวมีสายสัมพันธ์
ได้รู้จักกัน
ไปบ้านพี่เมืองน้องกินข้าวกินพุ่นกินพี่นะ
โดย โดย
มันจะมีผลประโยชน์เรื่องเศรษฐกิจ
โดย
กับการท่องเที่ยว
อ่าแม่ละ ไปมาสะดวกพูดจาภาษาเดียวกันว่ากันรู้เรื่อง
ไปมาสะดวกเออผู้ภาษา คือไอ้อันนั้นเรา ไม่ใช่ลำแปล
โดย <laughs>
ไม่ต้องต้องการแปล
โดยแม่ละ โอ้ใหญ่เด้อ
โอ้มันสิบสองหลักไหนแต่อ่างนี่นะโอ้
สิบสองหลักเลยเหรอสิบสองกิโลเลยเด้อ
แมน
โอ้อ่างน้ำซวงนี้แบบใหญ่มากๆเด้อ มีความใหญ่ถึงสิบสองกิโลเมตรด้วยกัน โอ้ผมก็นึกว่า มันเป็นแค่เวิร์กเดียวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ย
สายยาวเลยสายยาวเดียวคุณแล้ว
นะจริงๆแล้วมันมีอีกที่หนึ่ง
ติดภูพนังคุณแล้ว
ติดภูพะนังเลยแสดงว่าน้ำก็มาจากภูพะนังเหมือนกัน
แมน แมนแมนแมนไหลออกจากภูพนังหมด
มา ภูพะนังทางด้านหลังทางด้านหน้าเนี่ยไปติดกับหนองคาย
แมน น้ำของน้ำโขง
อ่าน้ำของแต่อันเนี้ยคือด้านหลังเนาะ
แมนแมนแมนนี่เอิ้นว่าสายภูพนังหมดเลย
อ๋อ
สายภูพนัง
ตรงนี้คือสายภูพะนังทั้งนั้นเลย
จากเมืองโพนโฮง บ้านเส้นสุมเมืองโพนโฮงนี่เดิม
โดย
จนฮอด นครหลวงเมืองสังทอง
อ่า ตอนนี้เหมือนเราอยู่บนภูพะนังปะ
ฮะ
ตอนนี้เหมือนเราอยู่บนภูพะนังปะ
พอแล้วพูดพูดพูดสายภูพนัง
นี่คือภูพะนัง
แมนครับ
ผมเห็นผมเห็นจากที่ข้างล่างเด้อภูพะนังเป็นอย่างนี้เลย
แมนแมนแมน
แสดงว่าเราอยู่แถวๆนี้
แมนแหละ
อ๋อ นี่เรียกว่าอ่างน้ำซวง อ่างน้ำเดียวปะหรือว่ามีหลาย ๆ อ่างรวมกันเป็นหนึ่ง
บ่มีแต่อ่างเดียวหมด
อ่างเดียวหมด
อ่างเดียว
อ่า
อ่างซวงจนฮอดพุ่นแหละโรงเรียนประสานเราประมาณ ออกจากนี้ไปประมาณเจ็ดกิโลเมตร ไปโรงเรียนประสานเราโรงเรียนอากาศ
มากเลย นี่นะที่เรานั่งพักกันอยู่นะ แล้วผมก็เชื่อว่าสถานที่แบบนี้นะครับ ยังมีอยู่อยู่อีกหลาย ๆ ที่เลยนะครับล้อไปตามตลิ่งล้อไปตามขอบนะฮะของอ่างน้ำซวงนะฮะเพราะเมื่อกี้ผมผ่านมาเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ ที่เลยนะคล้ายๆอย่างนี้เลยครับ
โอ้ยเขาไปแคมปิ้งได้แล้ว
ซอยๆกัน
อ่า อ่ะต่อไปเป็น
เต้นบ่เต้นบ่เอาเต้น
เต้นเต้นอันนี้
สถานที่ที่ให้สวย วิวสวยขนาดไหน ก็ไม่สู้มิตรภาพที่เรามีให้กัน คนที่รู้ใจ ที่ถ้าว่างกันเมื่อไหร่ ก็ต้องได้มาเจอกัน ได้มาคุยกัน มาเล่นกัน และมิตรภาพแห่งนี้ ก็ไม่จำกัดว่าเราจะเป็นใคร เป็นคนชาติอะไร ขอเพียงแค่เราเข้าใจกัน อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ยิ่งทำให้สถานที่ที่สวยงามขนาดนี้ ยิ่งพิเศษขึ้นมามากขึ้น จนทำให้เวลาเดินเร็ว แบบที่ยังไม่อยากกลับบ้านเลย อ่างน้ำซวง ถือว่าเป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่ ที่กว้างถึง สิบสอง กิโลเมตร เป็นอ่างเก็บน้ำเอาไว้ให้ชาวบ้าน ได้มีไว้ใช้ ไว้ทำไร่ ทำนากันตลอดทั้งปี ตามวิถีท้องถิ่นของคนที่นี่ แต่คงเป็นเพราะภูมิประเทศของสปปลาว มีความสวยงาม อากาศดี และแต่ละที่เลยมีเสน่ห์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ พักผ่อนจากการทำงานมาทั้งอาทิตย์ อ่างน้ำซวงที่นี่เลยเป็นจุดนัดหมายใกล้ๆ ที่คนที่นครหลวงเวียงจันทน์ที่นัดกันมาทำอะไรกินกัน คุยกัน ช่วยกันทำคนละอย่างสองอย่าง แค่นี้ก็ทำให้เราเห็นถึงมิตรภาพ ที่บางครั้ง ผมอยากจะเรียกว่า ครอบครัว การเดินทางไปที่อ่างน้ำซวงเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ห่างจากนครหลวงเวียงจันทน์เพียงแค่ สี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถ้าเรามาจากนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ขอให้เราขับรถไปทางสนามบินวัดไตครับ และตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขี่ไปตามทางและจนถึงสี่แยกไฟแดง ก่อนขึ้นทางด่วน แล้วก็ขี่ไปตามเส้นทางเมืองนาทรายทอง หมายเลข สิบสาม เหนือ จนถึงบ้านโพนม่วง ก็จะมีป้ายบอกทางอยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วขับต่อไปอีกนิดก็จะเจอสามแยกทางด้านซ้ายมือ ขับต่อไปเพียงแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็ถึงจุดหมายปลายทางครับ
จะจดจำรอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้ จากวันนี้นานเท่านานตลอดไป จะอย่างไรเราจะเดินไปด้วยกัน แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together
คราวหน้านะครับ ถ้าเราจะไปไหน เราจะไปทำอะไร ช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กับช่อง
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน
ไทยลาว Together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน
ไปไทยมาลาว
ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี
ไปไหนไปกัน
สวัสดีครับ
ไทยลาว together.